สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ตื่นมามื้อเช้านะพี่น้องประมาณ6 โมงนะครับ ก็อยู่ที่คอกของพี่โอนะพี่น้องบ้านแจงงามนะครับ ตำบลแจงงามอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัด สุพรรณบุรีนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ ผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขางัวนะพี่น้อง ขวดละ240 บาทนะครับขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณ8 โตฮอด10 โตนะครับอายุที่เหมาะสมก็5 มื้อบ่เกิน45 มื้อ ยาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับพี่น้อง คาร์บอมอกพออ่อนนะครับขวดละขนาด30 มิลลิลิตรนะครับ ขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนัก งัว300 กิโลนะครับพี่น้อง ใส่ได้กับงัวควายแพะแกะหมาแมวใส่ได้นะครับใส่ได้ถึงพยาธิภายนอกภายใน เห็บเหากากเกลื้อนเหลือบไล่นะครับ ท้องอ่อนท้องแก่ใส่ได้นะครับพี่น้อง งัว น้อยคลอดใหม่ก็ใส่ได้นะครับราคาขวดละ100 บาทนะพี่น้อง ค่าส่ง50 บาทนะครับเงินโอนเก็บปลายทาง บวกอีก50 บาทนะครับ ยาไล่แมลงแม็กเวลขวดละ100 ซีซีนะครับยา CCC ผสมน้ำ1 ลิตรฉีดพ่นตามตัวงัวตามคอกนะครับพี่น้อง ขวดละ200 บาทเงินโอนนะครับเก็บปลายทาง250 บาทนะครับ ไม้เกาว่าพี่น้องสแตนเลสเกรด304นะครับรับประกันบ่เป็นสนิมนะครับ850 บาทนะพี่น้องรวมส่งมีปลายทางนะครับ สนใจติดต่อผมได้นะครับ คอกนี้เป็นคอก แยกหย่านมนะครับพี่น้อง ก็จะหย่านมอยู่ที่อายุ 5-6 เดือนนะครับจับแยกออกมาจากฝูงมาเลี้ยงไว้บ้านนะครับ หัด แยกออกมา1นะครับพี่น้อง แม่เขาเป็นสัตว์ไวนะครับแม่เขาบ่โทรมนะครับ หรือแม่เขาอาจจะทับไปแล้วนะพี่น้อง ทับคันแม่เขาสมบูรณ์หญ้าดีนะพี่น้อง ก็จะสมบูรณ์นะครับได้เดือนกว่า2 เดือนก็จะทับเลยนะพี่น้องทับก็ตั้งท้องอ่อนๆนะครับ5-6 เดือนก็ ท้อง อาจจะ3 เดือน4 เดือนนะครับแม่ แล้วก็แยกลูกออกมา5-6 เดือนนะครับคัน แม่เขาก็จะเป็น สมบูรณ์นะครับพี่น้องมีท้องสมบูรณ์สุขภาพดีนะครับ แยกไว้นะครับหลายฟาร์มก็จะแยกกันประมาณนี้ล่ะนะครับพี่น้อง คันแยกอายุหลายกินนมบางเที่ยก็แม่จ่อยแม่โทรมบ่เป็นสัตว์นะครับพี่น้อง สั่วสิได้งัวก็เสียเวลานะครับสั่วสิท้องนะครับ กะบำรุงนะพี่น้องเพราะว่าแยกนมออกมามาหัดกินหญ้า นะครับมาหัดกินหญ้า ก็จะ โทรมอยู่พักแรกนะครับช่วง หัดกินหญ้าใหม่นะครับพอกินเป็นแล้วก็จะ แข็งแรงนะครับ ก็จะเริ่มกลับมาสมบูรณ์นะพี่น้อง อันนี้เป็น ข้าวโพดสับ2ถุงนะครับ ถุงละประมาณ30โลบ่อ้าย
25 โล
โอ้25โลนะครับ25โล2ถุงนะครับแล้วก็หัวอาหารคุหนึ่งนะครับพี่น้อง หัวอาหารคุหนึ่งนะครับ แล้วก็ถิ่มฟางไว้ให้นะพี่น้อง ถิ่มฟางไว้ให้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18กับตัวใหญ่นะครับ ก็จะแยกออกมาเป็นชุดๆนะครับ เวลาทับเขาก็จะทับพร้อมๆกันนะครับ กินอันนี้เบิดแล้วก็ให้หญ้าบ่ครับอ้าย
ครับเหลือให้
อ๋อให้หญ้านะครับ
ครับสวยๆให้ไง
อ๋อสวยๆค่อยให้หญ้านะพี่น้อง กินนี่อิ่มแล้วก็ เสริมเขานะพี่น้อง เขาบางตัวคันบ่จับแยกมาจั่งซี้ก็8 เดือน9 เดือนก็ยังกินนมอยู่นะครับบางตัว ก็เฮ็ดให้แม่เขาโทรม แยกออกมาจัดการก็ดีนะครับพี่น้อง ว่าตัวใหญ่นี่บ่ได้ขายจักเทื่อบ่ครับอ้ายหรือว่า
มันบ่ค่อยดี
อ๋อ
มันหัวจะเต้า
เลี้ยงไปก่อนนะครับพี่น้อง ข้าวโพดสับก็ให้แลงอีกบ่ครับอ้าย
บ่ให้ครับแรงก็เป็นเพียง
ให้ อ๋อ
กับหญ้า
เฟืองกับหญ้านะครับพี่น้อง ข้าวโพดสับให้แต่เช้านะครับกับหัวอาหาร ให้เบิ่งบรรยากาศเพิ่นก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวสวยๆเดี๋ยวพาไปสัมภาษณ์ <laughs>
<laughs>
ปีหนึ่งจักชุดครับอ้ายปีละชุดบ่ครับหย่านมหรือ
ปีหนึ่งก็สองชุดครับ
สองชุดนะครับ
ครับ
เพราะว่าแม่งัวก็ จักโตครับแม่งัวประมาณจักโต
อย่างว่าประมาณ40
แม่งัว40นะครับพี่น้อง ชุดนี้17โต ก็ประมาณนี้แม่นบ่ครับอ้าย
ชุดที่แล้วเอาไปกลับไปแล้วกลับไปแล้วประมาณ 20
อ๋อ ครับ
ครับ
40โตก็20 17
40
37
70กว่า
37สำหรับแม่40ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะพี่น้อง
ครับ
เพราะว่าใช้พอคุมฝูง
ครับผม
นะครับ คันผสมเทียมก็อาจจะบ่ได้ หลายปานนี้นะครับพี่น้อง มันจะช้า แด่นะครับติดแด่บ่ติดแด่นะครับ <laughs> ครับ
พ่อไปเอาของก่อน พ่อไปเอาไอ้นั่นแท่น
พี่น้องก็ลองคำนวณเอานะครับพี่น้อง ราคางัวคันตีเนื้อก็ อันนี้อาจจะขายอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับตัวผู้จักเดือนครับ
ก็คือ ให้ได้ราคา30,000ได้ขาย
อ๋อก็เลี้ยงไว้จั่งซี้ 30,000ขายนะครับ
ครับ เรียกว่า 30,000ขาย
ครับ ก็เฉลี่ยไปเลยนะพี่น้อง30,000ซุโตเทิงตัวผู้ตัวแม่ คิดง่ายๆนะครับ
ครับ
ปีละประมาณ
สองรุ่น
2รุ่น ตีไป30ตัวตีไปหน่อยเลยนะครับพี่น้อง ก็คำนวณเอา <laughs> นะครับ
ปีนี้ก็ถือว่าหน่อยรุ่นนี้มันติดโรคเล่มปีนะ ชุดเนี่ยมันโดนเล่มปีมันก็แพงนะ
อ๋อครับ ครับ
มีตายแน่
ครับ ก็เป็นเรื่องธรรม
แตะกอนได้ทุก ประมาณ20กว่าโตนะ20 30โตนะชุดนี้
รุ่นละ20กว่าโต
ครับ
นะครับพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าเจอลำปีก็
ครับ
ลดลงไปแด่
ครับ อันนี้มันเป็นข้าวโพดหวาน
อ๋อ
มันมีอีกอย่างหนึ่งคือข้าวโพดแอร์มันก็แพงจักหน่อย
ข้าวโพดอาหารสัตว์บ่ครับ
บ่แม่นข้าวโพดแอร์ที่เขาข้าวโพดอ่อนน่ะ
ครับครับ
ที่เขาฮักกัน
นะครับพี่น้องโอ้กินดีนะครับ
จังซั่นมันก็จะ โปรตีนหลายขึ้น แต่มันก็แพงกันนั่นตันละ1,700
โพด ครับ
และนี่เป็นข้าวโพดหวาน
ข้าวโพดสับนะครับพี่น้อง
ข้าวโพดหวานต้นข้าวโพดหวาน
โอ้กินดีนะพี่น้อง
แห้งมักแห้งหอมดิ
แฮ่งโดนแฮ่งหอมบ่ครับ
ครับแห้งหอม มันคือหญ้ามัน เน่าเน่า
มีตัวโบดอยู่ ตัวแม่มีจักตัวนะโบดหนึ่งสอง
จำไม่ได้หรอกตัวเล็กตัวผู้ตัวแม่
มีสอง รับไหม นี่ครับพี่น้องโอ้กินดี ต้อง มันหลายนะพี่น้องก็ต้องย้ายห่างๆให้มันได้เข้ากินได้เบิดซุตัว มันใครบ่มีตัว ได้กินน้อยกินหลายนะครับ สะออนนะพี่น้อง ตัวเมียจะเริ่มเปิดขายตอนไหนครับพี่
ต้นหมากไอ้ขายตอน มันออก
อ๋อตั้งท้องนะครับพี่น้อง
ตั้งท้อง
ตั้งท้อง
ท้องกับแม่สาวไก่ทองไก่เป็นสัตว์ไก่เป็นสัตว์
สาว ไก่ผสม นะครับ อยู่นี่บ่มีห่วงนะพี่น้องมักตัวใดเรียกเอาเลยนะครับ <laughs> ราคาคุยกันเอานะพี่น้อง ปล่อยให้เลือกเลยนะครับ ลอง เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ขึ้นอันนั้น ที่อยู่ติดต่อให้นะพี่น้องผู้ใดสนใจก็ใครโทรมาสอบถามเอานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ลาบครับ <laughs> คลิปนี้ลาไปก่อนนะพี่น้อง สวัสดีครับ